สวัสดีครับผมคำภา พาโชคนะครับเนาะก็ได้ มาที่วัดป่าคำชนเนาะหรือ หรือคำสนดสองนะครับเนาะ
ขนมหวาน
เอฟ ซี ก็
มาคือบุรี
เรื่มเด้อครับ เขามารับชม
ใบสีวันนี้มีใบสีรับโชครับโชคท่านจะได้โชคด้วย
พร้อมกันครับ
ไหว้ก่อน
สายบุญมาจากชัยภูมิครับ
มาจากอำเภอ
บ้านเข้าค่ะ บ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิ แต่วันก็ชัยภูมิชัยภูมิมาบ่อยนะ
อืม
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา เขาก็เป็นเป็นแฟนฝรั่ง
ค่ะ เขาคนสา
คือเขาก็มานี่เขาภาวนาที่ ที่แรกมาบ่อยปีนี้ก็จะขอกฐินสามสี่ปีปีนี้ไม่เห็นมาเลยไม่ขอ เขาก็ได้ปัจจัยมา มาบูรณะองค์ย่านี่ขึ้นเขามาถวายสองหมื่น ก็มีเจ้าภาพมาถวายสองหมื่น มันก็ ไม่เคยมาแต่ทีใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ทำไมถึงมาถามคนตรงนะ ถาม
หลานน้อยอยากมา
คนไหนคนไหนอยาก
นะคะ
เออเดี๋ยวจะพามา
บ้านหลานน้อยอยากมาหาอยากมา
อยากมาหาพ่อปู่แม่ย่า
จ้า
พวก
อยาก
ที่เขาหลายแท้บ่เอากระเป๋าไว้ตรงๆหน้า
อยากมาหลาย อยากมาหลายค่ะ
อยากมาหลายบ่
เออเขียวอ้ายมาว่าซั่น
เอาบานี้ผู้ใดพามาบ่า
ผู้พี่สาวขับรถมา
อ๋อครับ
มามาสิไหนมาขอนแก่นนี่บ่
ค่ะขอนขอนแก่นนี่แหละค่ะ
เอามาเอาเอามาบ้านอันข้ายืนนี่ว่านี่เลยบ่
ขอนแก่นมัจจานี่แหละค่ะ ค่ะ
อ๋อประมาณนี้ก็ง่ายกัน อ่าที่ไปทั้งหนองบัวลำพูไป ชุมแพนี่ก็อาจสิไกลแน่เขารัดไปนี่ก็ใกล้เยอะแค่ละ
กระเป๋า กระเป๋ากระเป๋าวางแล้ว
เอาเอาเอาใบสีมาใกล้ๆเราไปยกถวาย ถ้ามีปัจจัยจะเหน็บถวายองค์ปู่องค์ย่าก็เหน็บเลยให้เท่าไหร่ก็ได้เออ ไม่แพง
นั่นเราก็จ่ายไปนั่นเลย
เออ เออเอาเหน็บเลยเท่าไหร่ก็ได้เมื่อเวลาว่าถวายแล้วท่านก็เอาลงตู้ คิดว่าจะกินข้าวหมอเป็นกระซ่าเลยกินข้าวหมอ
ได้มาค่ะช่วยมาหอดโอ้ยเฉาหมด
เขาดอกเขาดอกแก้แบบนี้แล้ว
อ่าเฉามากเลยค่ะ
ฮะ
ช่วยมา
น้ำท่วมบ่บางบ้านเขาเนี่ย
ท่วมค่ะ
ท่วมท่วมที่ทั้งไหนของอำเภอเขา
เมื่อกี้ก็ท่วมเบิดเลยเหรอค่ะลุงน้ำชี้ค่ะ
เออเรื่องน้ำชี้พวกนี้ลูกน้ำชี้หมดเลยละ
อ๋อ น้ำท่วมที่
เอาให้ได้ไหน
เก็บเนี่ย
ในบ้านสิ
ไม่สี
เอาล่าเลยป่ะคะ
โอ้แรก แรกออกมา มีแบ่งอะไรก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์แล้วแต่ท่านจะให้ ทีนี้จะพาว่าจะมีน้ำดื่มที่ศาลเนาะ
น้ำเริ่มบ่ได้บ้างผลไม้
น้ำดื่มมาอย่างมาเออมีแต่ดอกไม้พวงมาลัยผลไม้ขนมหวาน
พวงมาลัย ขนมหวานหมาก
เนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตั
กายวาจาจิตตัง
ง อาหังวันทา
อา หังวันทา
นาคาธิบด
นา
ี
คาธิบดี
สีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ภูเชม
ปูเชมิ
ิ สุติยัมปี
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตต
กายวาจาจิตตัง
ัง อาหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
สีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ภูเชม
ปูเชมิ
ิ ตาติยัมปี
ตาติยัมปิ
กายวาจาจิตต
กายวาจาจิตตัง
ัง อาหังวันทา
อาหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
สีสุทโธ
สีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ภูเชม
ปูเชมิ
ิ เมตัญจา
เมตัญจะ
มหาราโภ
มหาลาโภ
ปิญโยนาคา
ปิโยนาคะ
ขันธาปริตั
ขันธปริตัง
ง กายาวาจาจิตตั
กายวาจาจิตตัง
ง อาหังวันทา
อาหังวันทา
นางพญานาคินีศรีปทุมมา
นางพญาราศีปทุมมา
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ภูเชมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตต
กายวาจาจิตตัง
ัง อาหังวันทา
อาหังวันทา
นางพญานาคินีศรีปทุมมา
นางพญานาคีศรีปทุมมา
วิสุทธิเทว
วิสุทธิเทวี
ี ภูเชมิ
ปูเชมิ
ตาติยัมปี
ตาติยัมปิ
กายวาจาจิตต
กายวาจาจิตตัง
ัง อาหังวันทา
อาหังวันทา
แม่ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ภูเชมิ
ปูเชมิ
เมตัญจา
เมตัญจะ
มหาราโภ
มหาลาโภ
ปิญโยนาคา
ปิโยนาคะ
ขันธาปริตั
ขันธปริตัง
ง อะยัง
กายัง
มหานาคา
มหานาคา
อิติมา
อิติมา
จุติมา
จุติมา
องค์องค์ย่านาค
อีงค์ย่านาค
ภูเชมิ
ี ปูเชมิ
ยกใบสีขึ้นแม่พับใหม่หน่อยหันหน้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกมาหาเรา อย่าปิดไว้เลย เพื่อพูดหันออกมาเออเห็นไหมยกขึ้นถวาย สาธุ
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 พวกข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
ข้าพเจ้าลูกหลาน
มาจากจังหวัดชัยภูมิ
มาจากจังหวัดชัยภูมิ
ได้นำสิ่งของมาถวายองค์ปู่องค์ย่า
ได้นำสิ่งของมาถวายองค์ปู่องค์ย่า
เป็นต้นว่า
เป็นต้นว่า
บายสีรับโชค
บายสีรับโชค
ปัจจัย
ปัจจัย
ผลไม
ผล้ไม้
ขนมหวาน
ขนมหวาน
บัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
บัดนี้ข้าพเจ้าลูกหลาน
ขออัญเชิญองค์พ่อปู่ศรีสุโธ
ขออัญเชิญพ่อปู่ศรีสุโธ
องค์แม่ย่าศรีปทุมมา
องค์แม่ย่าศรีปทุมมา
องค์พ่อปู่ขุนวัง
องค์พ่อปู่ขุนวัง
องค์แม่ย่านาคีเวียง
องค์แม่ย่านาคี
องค์ปู่นาคา
องค์ปู่นาคา
องค์ย่านาคี
องค์ย่านาคี
เทพเจ้าเหล่าพระธิดา
เทพเจ้าเหล่าพระธิดา
องค์องค์ย่าสร้อยศรีสุกิตา
องค์ย่าสร้อยศรีสุจิตา
เจ้าย่าสร้อยศรีสุดาจารย์
องค์ย่าสร้อยศรีสุดาจันทร์
พ่อปู่ฤาษีนารอด
พ่อปู่ฤาษีนารอด
พระเจ้าองค์ดำ
พระเจ้าองค์ด
แม่พระธรณ
ำแม่พระธรณี
ี แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
บัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
บัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
ขออัญเชิญองค์ปู่องค์ย่า
ขออัญเชิญองค์ปู่องค์ย่า
ทุกๆพระองค์
ทุกทุกพระองค์
ทรงร
ทรังรับ
บ สิ่งของที่ข้าพเจ้า
สิ่งของที่ข้าพเจ้า
ได้นำมาถวายวันนี
ได้นำมาถวายวันนี้
้ นำนำเริ่มสื่อสารมามีเนาะ
ค่ะ
มีผลละหมากลากไม้เก้าอย่าง หมากภูบุรี
หมากผู้บุรี
ขนมหวาน
ขนมหวาน
ปัจจัยบายสี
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 ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
ถวายแก่องค์ปู่องค์ย่า
ถวายแด่องค์ปู่องค์ย่า
ขออัญเชิญทุกทุกพระองค์ทรงรับ เมื่อท่านรับแล
เมื่อ้ท่านรับแล้ว
ว ขอได้โปรดอำนวยอวยพร ให้กับข้าพเจ้าเหล่าลูกหลาน
ข้าพเจ้าลูกหลาน
ผู้มาถวาย
ผู้มาถวาย
ผู้มากราบไหว
ผู้มาก้ราบไหว้
ผู้มาบูชา
ผู้มาบูชา
ให้เป็นมงคล
ให้เป็นมงคล
ให้มีสี
ให้มีสี
ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
ให้เงินไหลกอง
ให้เงินไหลทอง
ให้ทองไหลมา
ให้ทองไหลมา
หาลูกหาหลาน
หาลูกหาหลาน
ให้อายุยั่งยืนนาน
ให้อายุยั่งยืนนาน
ตลอดกาลและนานเท
ตลอดิกาลและนาน
น ที่นี่ท่านเอ่ยชื่อเอ่ยนามสกุลเอ่ยบ้านเลขที่เด้อจะขออะไรกับองค์ปู่องค์ ย่าก็ขอข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานที่ขออัญเชิญองค์เทพมาองค์ปู่ย่ามาให้พรเด้อตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อบอกนามสกุลบอกบ้านเลขที่แล้วท่านอยากอะไรจะได้กับองค์ปู่ย่าก็ขอให้ท่านขอเลยเด้อ พุทธังอนันตังธัมมังสกาวาพังสังฆังนิพพานังปัจจโยโหตุบัดนี้ข้าพเจ้าเหล่าลูกหลานขออัญเชิญองค์เทพเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน องค์ปู่องค์ย่าทุกทุกพระองค์ที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาก็ดีไม่ได้เอ่ยนามมาก็ดีโดยเฉพาะองค์พ่อปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมา ขออัญเชิญมาประทานพรอันประเสริฐให้เกิดแก่ข้าพเจ้าเราลูกหลานผู้มากราบไหว้ผู้มาบูชาผู้มาถวายสิ่งของในวันนี้ ให้อยู่เย็นเป็นสุขความทุกข์ร้อนอย่าได้เกิดขอให้เกิดแต่สิ่งดีงามให้เงินไหลทองให้ทองไหลมาหาข้าพเจ้าเราลูกหลานทุกเมื่อทุกยามด้วยเถิด เอาใบสีขึ้นไปถวายหรือปักธูปแล้วให้ท่านกลับมา หยิบบัตรหยิบปัจจัยลงธูปวางถวายก่อนถ้ายกขึ้นไปก่อนวางไหนก็ได้ใกล้ๆแถวนี้แหละ แล้วธูปกระถางธูปเยอะ ผู้ใดก็เป็นผู้ขับรถ หมายเลขทะเบียนรถท่านกลัวอะไรบ้าง
ห้าเก้าสามสี่
ห้าเก้าสามสี่ หยอดลงเลยแม่หยอดลงเลยจะเอาอะไรเจ้ากรรมนายเวรเทวบุตรวดาก็ให้ท่านเอาเลือกเอาเด้อ ปัดทูบ ปัดทูบแล้วควรจะไปดูอะไรไปหาแม่ญาติต้อยไหมองค์ท่านจะไปไหม เล็กอ่ะ จะไปหาแม่ญาติต้อยไหม เดินเลย แล้วปัดธูปก่อนเอาธูปไปเดี๋ยวจะพาไหว้แม่ญาติต้อยแล้วค่อยกลับมาใหม่ เด้อ เอาธูปก่อนปักเอาธูปไปก่อนเอาคนละเก้าดอกนะ จะพาเข้าไปไหว้แม่ญาติต้อยรู้สึกว่าท่าน แม่ญาติต้อยจะ จะเอาจะเอาธูปเลยจะพาไป
อ๋อ
แม่ญาติต้อยศรีสุดาจันทร์จับเอาลูก
จากคนนี้แหละค่ะที่อยากมา
เออนั่นแหละดูท่านจะเห็นกัน เดี๋ยวพาเข้าไปดู เข้าไปไหว้ท่านเอาเก็บเอารูปคนละเก้าดอก ไม้ขีดไฟมีแล้วล่ะเทียนก็มีแล้วพี่หยิบเอามาได้ไปพายกระเป๋าทุกคน
แม่พูดไปเลยจ้ะ
ทูบอยู่เผื่อมันไม่มี เอาคนละเก้าดอกไปด้วยนะ
จ้ะน้ำโมมาลูกมา
จะพาไป มาแล้วคนเล็กอะพายกระเป๋าด้วยแม่แม่อะไรของแม่อยู่นี่เอาไปด้วยนะ
มาแล้วมา
เดี๋ยวบางทีคนเข้ามาเขาจะเกรงจะกลัวอะไร เขาจะไม่มาไหว้เรา จะไม่ได้กระตังเข้าตู้
ทรงผมไม่ดี
นะกว่าจะได้กระตังก็คุยมาเนี่ยนะ
ไปแจ็คมาด้วย
ไปแก๊กแก๊กดู
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเด้อลุงป้านาครับ ที่เข้ามารับชมคำภา พาโชคนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะ อันนี้ก็กล่าวคำ ว่าสวัสดีครับ